แฟนคลับแห่ส่งแน่นสนามบิน หลังลิซ่า blackpink เดินทางต่อเพื่อแสดงคอนเสิร์ตที่ฮ่องกง มอบความสุขให้กับแฟนคลับแบบเต็มอิ่มไปแล้วกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของสี่สาว blackpink กับคอนเสิร์ต blackpink Born Pink World Tour Bangkok ที่ได้จัดขึ้นในวันที่ 7 และวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัย เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตประเทศแรกในแถบเอเชียอีกด้วย และล่าสุดในวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ 8 นาฬิกา แฟนคลับแน่นสนามบินสุวรรณภูมิ ร่วมส่งไอดอลสาวลิซ่า blackpink กันอย่างอบอุ่น เธอโบกมือทักทาย และยกมือไหว้สวัสดีแฟนๆที่มารอส่ง พร้อมกับแจกความสดใส ซึ่งสาวๆ blackpink ก็มีคิวการแสดงคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงในวันที่ 13 14 และ 15 มกราคมนี้ ซึ่งแฟนๆและบลิงที่ฮ่องกงก็คงกำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อที่จะได้พบกับความสนุกจากคอนเสิร์ตของสี่สาว blackpink อย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ